สุขสันต์วันวาเลนไทน์เลือกเอาเลยพี่น้องอยากได้หยัง <laughs> ซื้อให้เจ้าของเลย มีแต่งามๆ มีแต่สวยๆ ชิเต็ม เขาหล่อเงินเฮาพี่น้องมื้อนี้ ผู้ใดตกหล่อ คุณสาตกหล่อเขาทุกปี <laughs> ถ่ายไว้ก่อน <laughs> นี่คือคุณสาต้องมาเอาอยู่ตรงนี้ <laughs> ทุกปี แต่ว่าปีนี้ได้แล้วพี่น้อง ปีนี้ได้แล้ว แต่ว่าดอกไม้บ่พลาดโอ้งามงามเบิ่งราคา สวยสวย วาเลนไทน์จะมาถึงแล้วพี่น้อง นี่แนวข่อยสิเอา ปีนี้บ่เอาดอกไม้ดอก ปีนี้จะเอาแชมเปญ นี่แนวข่อยสิเอา <laughs> ช็อกโกแลต mon chéri ที่รัก <laughs> อยู่ห้างคาฟูบ้านเจ้าของเด้อพี่น้องนี่ ติดบ้าน5 นาที สวยๆมีแต่สวยๆละลายกับดอกไม้ข่อย เจ้าคิดว่าข่อยสิบ่เอาติบ่เหลือ <laughs> ซื้อไปก่อน โอ้อันนี้ดอกหยังก็ดอกนางกวักตินี่คือหน้างัวดอกหน้างัวอันนี้ก็งาม เอามาให้ส้มมาให้แยงพี่น้อง เอาของงามมาให้เบิ่ง